เดี๋ยวนี้ ตัดเลยตัดเลย ถูกเรามีกี่ตัวเจ็ดเหรอ ตัดเลยตัดเลย เจ็ดเหรอ
ได้
อ๋อเราก็ต้องมีแปดดิ
อันนี้มันใส่กลางใส่ ใส่ก็ได้ครับผม สี่อัน
อ้าวลูกค้าเสื้อสาวอวบ เอส ดี มีแต่คนอยากได้ลูกรีวิวเนาะ
มาเลยจ้ะ
เอส ดี มะพร้าวค่ะ ดูป้ายเดี๋ยวนะน้องจ๋า
โอ้โหฝั่งนี้สีแบบ
หรอ
มันนี่ก็ได้เปิ้ล
หมุนไหม
อ่ะ
หมุนเปล่า
ไหนหมุนหมุนให้ลูกค้าดูสิ
ไปหมุน
พี่โด้งคะ
เดินดิ
พี่โด้งคะ ยังไง
สีมันแพ้ฝั่งนี้
ยังไง อุ้ยลูกค้า ไม่แพ้กันหมุนให้ดูเพราะว่าบางทีเนี่ยแต่ละลูกเนาะลูกค้าอันนี้ผ้าเป็น
หมายลูกค้าเขาชอบเลือกลูก
บางคนก็เลือกลูกบางคนก็ไม่เลือกเนาะแล้วแต่แต่ใดๆอะสินค้าก็อยู่ข้างในอ่ะเสื้อสาวอวบตัวนี้ต้นทุนประมาณสิบบาทตัวรีวิว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะกระสอบหนึ่งประมาณสองร้อยตัวรวมผ้าค่ะลูกค้ารวมทุกผ้านะคะอกสามสิบแปดขึ้นไป รวมทุกผ้าผ้าใหม่ตัว เอส ซี ใครเอาแจ้งหนูนะพี่แปะพี่แปะ อันนี้พี่ดี
โทรศัพท์โทรศัพท์
ใครเอาแจ้งหนูนะผ้าใหม่เลยนะคะผ้าใหม่
ตัวไหน
แฟชั่นไม่ใช่ไม่ใช่ รวมทุกผ้าค่ะลูกค้าลูกนี้ก็เสื้อสวยจริงๆอ่ะลูกค้าเนี่ย
เดี๋ยวนี้รู้แล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้เขารู้แล้ว โน่นเดี๋ยวใช้ได้ไหม
ไปนอนแล้วเนาะ
ขึ้นไป
โห แล้วไปอยู่ในซอกนั้น
ชอบอยู่ตามซอก เฮ้ยสวยนี่สวยสีดำ
ลูกค้าผ้าสวยผ้าสะอาดหนูบอกเลยเนี่ยสวยมากสวยมากเฮ้ยเออสวยนี่ รับรอเล่นนะลูกค้า
ได้มา
นะคะใครขายแบรนด์ขับอยู่แล้วคืออยู่ตรงแดดพอดีเลยเนี่ย แดดลงเป๊ะเลยลูกค้าเนี่ยเป็นเงานิดนึงนะเพราะว่าแดดลงนะคะพี่จ๋าใครเอาหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ
นี่แล้วไม่เงานะพี่นั่นชัดเลยอะ
ลงหัวพอดีเลยผ่อนใสไม่เงาได้ไง
เหมือนไอ้ปีมา ที่อย่างเราก็จะต้อง
แดดลงหัวพอดีเลยลูกค้านะ
ต้องหัวเลย
สวยมาก เสื้อสาวอวบ เอส ดี เป็นอะไรที่ขายง่ายนะคะลูกค้ารวมผ้าเลยคอตตอนขลุ
นี่
คอตตอนขลุ
พูดก่อนครับ มีเยอะ
นี่เพิ่งเริ่มนี่เพิ่งเริ่มต้น มีสวยๆให้โชว์หน่อยนะคะ
มาเลยลูกค้ารีบแอคเลยจ้าเดี๋ยวไม่ทันหุ่นจ้า
น้องสวย น้องแนะนำ ถ้าอยากลองขายเสื้อแฟชั่นลองตัวนี้ดูก่อน
เดี๋ยวไม่ทันนะจ๊ะ
นะ เสื้อแฟชั่นตัวพันเก้าเก้าสิบน้องมีหลายป้ายที่อยากได้ป้ายไหนพี่บอกนะคะตัวรีวิวหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ รวมทุกผ้าเสื้อคอตตอนชีฟองรีวิว
นี่สีชมพูวันเกียรติเลย
ลูกไม้สะดุ้งมีหมดเลยนะน้องเป็นเสื้อสาวอวบนะอุ้ยตัวนี้สวยนะ ใครเอาตัวรีวิวที่แจ้งหนูหน่อยนะคะเปิดตามสั่งแล้วลูกค้าอยากดูเสื้อสาวอวบก็เปิดได้ อยากดูอันไหนพิมพ์มาก่อน ถ้าจำได้เปิดแน่นอน
พี่เมมโมรี่เอารีวิวค่ะ
ได้เลยค่ะมีพี่เอารีวิวแล้วเนาะ พี่โมเม
ยังไวเลยต้องอย่างนี้โอ้แต่ฟ้ามา
เสื้อไหมพรมแบบพี่โมเม เองไง พี่โมเมเอาไปโหลดเสื้อคอตตอน เสื้อคอตตอนนำ นุ่น SD
โย
อีก้า
สวยมากก็น่ารัก ไอ้นาซันลังยาว
โอ้ยสวย
กระสอบเท่าไหร่คะ
ตัว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บ้านฟ้าไปแล้วค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กระสอบใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ สี่สิบห้ากิโลประมาณสองร้อยตัวนะคะลูกค้าอาจจะมากกว่าสองร้อย
มีเสื้อผ้า แบรนด์ให้คัดไหมคะ
ไม่มีคัดค่ะเราขายส่งยกลูกอย่างเดียวนะคะลูกค้าเอาไปเลยจริงๆขายได้ทุกตัวเนาะงานหัวหัวสวยไปหมด
ลูกค้าไปคัดเองเลยทั้งลูก ทางร้านไม่รู้จักร้านด้วยค่ะเอ้ยไม่รู้จักร้านไม่รู้จักแบรนด์
อะไร
โสภาพูดอะไร
<laughs>
เราอ่ะ
กลัวแย่งกลัวแย่ง
เออ
เขินเลย
เขินเลย
เขินนะ พี่ตรงทำเขาเขิน
แบบรอขยี้
พี่แม่บอกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเอาไหมพรม
ได้เลยจ้ะอืมนี่สะดุ้งรีบเอานะพี่ผ้าสวยๆทั้งนั้นนะคะเอาไปไม่ปวดหัวตัวเนี้ยหนูแนะนำเสื้อสาวอวบป้าย
ช้าอดนะจ๊ะ
SD อ่ะขายดีมากพี่แอมอยู่ไหนอะ พี่แอมอะพี่แอมเอาทีดีละห้าหกลูกพี่แอม พี่แอมอยู่
ไปแล้วเขาไปเมื่อวานแล้ว
เอาพี่แอมเอาไปแล้วเหรออ๋อเออใช่เมื่อวานที่โทรหาพี่ใช่ป่ะ
ใช่ เราไปไหนมาเนี่ยเนี่ยงานไม่ทำนะ
อยู่อยู่ศาลเจ้าเมื่อวาน
เฮ้ยสีนี้สวยมาก คัตตอน
วานอยู่ศาลเจ้าสวยมากเนี่ยเมื่อกี้น้องอ๋อไม่ใช่เว้ยลูกค้า
ใช่ปะ
ถ้าสายมินิมอลนะลูกค้านี่ดิคอตตอนสวยมากตัวนี้ สวยมาก
สีขาวก็สวยนะจ๊ะ
เนาะ นี่นี่อันนี้เลยอน น้องหวานมากพี่ดูดิแต่ตัวนี้ต้องใส่เกาะอกข้างในนะตัวนี้เรยอน
สวยๆทั้งนั้นเลย นี่เลนิน
หวานมากนี่ดินเหมือนคอตตอน
คัตตอน กับพี่ อ่ะพี่ไม่ใช่หุ่นอ่ะ ตัวนี้สวย
ใส่ยังไงไม่มีเกาะอกไง
เออ
ลูกค้าแต่หนูว่าคอตตอนนะโสภาบอกลีนิน แต่หาส่วนผสมนางไม่เจอแต่สวยแต่นางสวยตัวเนี้ย
นี่เลนินจ้า
แต่นางสวยเลย รวมทุกผ้ารวมทุกผ้าพี่จ๋ามีทุกผ้า
ได้หุ่นค่ะ
พี่อ้อยกนิ้วถูกใจให้
ถูกใจให้เลย เอาไปกี่สิบลูกแล้วพี่อ้อวันนี้ น้องบอกให้เอายี่สิบพี่อ้อไม่เชื่อน้องเดี๋ยวน้องเหมาคันให้ พี่อ้อไปยี่สิบไอ้กกรรมีกี่ลูก
มันห้าลูกมั้ง
ห้าลูกเหรอ
วันนี้พอไปแล้วสิบ ก็เราออกไวมากอันซีก็ได้นะอันซีส้มก็เหมือนกันฮะราคาเหมือนกันนะพี่
พี่อ้อมีสิบห้าลูก พี่อ้อเหลือมันทิ้งไว้ทำไมให้มีเชื้อพี่อ้อ เอามันไปด้วยอีกห้าลูกเอง สีเข้มด้วยล็อตนี้คือสีที่สวยจังเลยอ่ะใครขายเสื้อสาวอวบแม่จ๋า
มาเลย
งานสวยบอกเลยว่าช่วงเนี้ยได้ทุกป้ายนะ
เหลือสิบสองเหลือสิบสอง
สิบสองพี่อ้อเหมาคันไหมไหมแม่ บ้านนี้พี่อ้อบ้านนี้หรือพี่อ้อบ้านนี้
ว่าบ้านนี้
พี่อ้อบ้านไหน
โอ้สีดำ
อ๋อพี่อ้อนี้คนละอ้อกัน
<laughs> หลายอ้อ
มีลายอ้ออ๋อ
หลายอ้อ คนละอ้อ พี่อ้อจ๋าพี่อ้อเอาไหม เห็นแล้ว
ไฟนี่แบบ ไอ้ใส่หุ่นดีว่ะสวยดี
นึกว่าพี่อ้อขอโทษ
พี่อ้องงเห็นพี่ไหม
เห็นจ้าหนูหนูนึกว่าคนละอ้อหนูนึกว่าอีกอ้อหนึ่งพี่อ้อหนูขอโทษ
<laughs>
อ้าวเสือ
มีพี่อ้อบ้านดำกับพี่อ้อบ้านฟ้า
เงี้ยว เงี้ยวอ่ามีพี่อ้อบ้านดำบ้านฟ้า มีพี่ติ๊กอีกหลายติ๊กหนูอะ
กวายก็ลายกวาย
พี่ก้อยก็หลายก้อย รักแน่ๆทุกคน
พีเอก็ลายเอ
เฮ้ยพี่ เอ๊ะเอ๋อะไรอีก
เลย สีดำ
นี่ลูกค้าสวยนะนางพญาสุดๆใส่ใครจะไปรู้ว่าเราซื้อเสื้อสิบยี่สิบบาทมาใส่เนาะแม่ไปขายสามตัวร้อยเลยเร็วๆเลยตัวละห้าสิบจะขายเร็วๆนะ
นี่ สีม่วงวันเทียบเลย
ขายตัวยี่สิบห้าบาทสี่ตัวร้อยพี่ก็ขายเร็วเหมือนกัน
ใส่คุณนายอินใช่
แล้วแต่ว่าพี่จะกองขายแบบไหนแต่พี่ต้องพี่ไปซักไปรีดเนาะแต่ไม่ต้องซักรีดอย่างเดียว
ลงเสาอัวไปเลย
รีดอ่ะสมมติตัวละห้าบาทสิบบาทพี่ไปบวกไปพี่ขายสามตัวร้อย หนูก็ว่าขายไวสภาพเนี้ย
อือหือชีฟอง
ขายไม่ได้หรอกงานสง่าขนาดนี้ใส่แล้วนางพญาสุดๆจะบอกว่าป้ายอีนี่เยอะมากนะ
ไม่ ไม่เครียดด้วยเนี่ยเอาไปขายนี่ไม่เครียดเลย
เอา เปิดไม่เครียดเพราะว่างานดี
นี่ ตาด้วย
พูดได้ป่าวะเขาไม่ให้อวยไม่หรอ อวยได้
พี่เมมโมรี่บอกใส่ถุงเลย
ใครคะ
ไม่ทันหรอก
ลูกรีวิว
ไม่ให้เปิดต่อใช่ไหมได้นะ
มาถึงครึ่งทางแล้วพอได้
พี่มังแม่ใส่ถุงเลยเด้อ แม่ใส่ถุงใส่เลยนะใส่จริงนะไม่เปิดต่อเพราะว่าลูกค้าบางคนถึงนะอยากรู้เองขออีกคำหนึ่งพี่โมเม พิมพ์พี่อ้อหนูเห็นจ้ะพี่โมเม
ให้ ให้เปิดต่อหรือว่าให้เก็บ
เก็บเลยใช่ไหมไม่เปิดต่อใช่ไหมพี่โมเมบอกย้ำหนูอีกทีสิ เอว
<laughs> เพื่อเพื่อความแน่ใจ
เพื่อความแน่ใจว่าไม่ใช่อะไรหรอกคือบางทีแบบ เรารีวิวไงร้านเราจริงๆอ่ะเราอยากให้เห็นทุกตัวใส่ถุงโอเครู้เรื่องรับทราบใส่ไปโลด
ตามใจลูกค้า
มีใครอยากเอาอีกไหมเดี๋ยวหนูจะเปิดให้ต่อ
ให้ให้ดูนี่ไหม
อยากดูเพิ่มไหมคะ จะเปิดให้ต่อในไลฟ์อีกหนึ่งลูกเป็นลูกที่สอง หนึ่ง สอง สาม
ไป
สี่ค่ะพี่โมเมน้องเก็บมีใครเอาลูกที่สองต่อไหม
สวยมาก
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอาสิบวิอ่ะไม่มีใครอยากดูต่อเดี๋ยวหนูเปลี่ยนงานเป็นสี่ห้าส่วนนะอ้าวเดี๋ยวปิดไลฟ์ใส่ให้ดูต่อหน้าเลย อืมตัวเมย์ส่งลาลามูฟเลยไหม
มาเลยอย่างนี้นะ
ไปเราไปไหน เก็บทุกตัว
เก็บให้เห็นเห็นเลยนะ
อืม
จับนี่ ยกขึ้น
พี่โมเมลูกค้าพันปีอยู่แล้วเขาไม่เคยหมกเม็ดไม่เคยเอาไปไหนทุกตัว เก็บทุกตัวโอ้ยดาวตัวนี้
ให้เขาดูข้างๆก็ได้ครับพี่
นี่นะนี่นะเก็บ
ต้องแพนกล้องไปเลยดึงออกให้หมดทุกตัว
เก็บให้เห็นเห็นนะครับพี่
สวยๆค่ะสวยๆ ไม่ต้องห่วงร้านเรา ดึงไปทำไมตัวเดียว เกะกะร้านที่ร้านมีแต่กระสอบ อ้าว ปิดการขายแม่กระสอบใหม่นี้นะพันเก้าเก้าสิบ ไปเดี๋ยวดูสี่ห้าส่วนต่อนะคะเดี๋ยวเก็บให้ครบก่อน ได้ไปลูก
อืมโอเค ส่งเลย
ส่งไปโลด อ้าวไปขายรวยๆเฮงๆร้อยล้านพันล้านนะกำไรสิบเท่ายี่สิบเท่า
ถ้าท่านไหนอยากดูต่อก็พิมพ์มาเลยอยากดู
อ่า อ้าวโอเคหมดแล้วพี่โต้งแพนกล้องให้ด้วยค่ะปิดหมดเนาะ
หมดแล้วนะครับเก็บให้หมดแล้วนะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่โมเมไปดูสี่ห้าส่วนต่อขอบคุณค่ะ
พี่เอวาลินบอกอยากดู
เอาปิดแล้วแม่ อ่าต่อต่อเปิดต่อแล้วสี่ห้าส่วนขึ้นค่ะอุ้ย พี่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 ไม่ทันแล้วพี่ไม่ทัน